Top Business ช่วงผู้นำต้องทำแบบนี้ สนับสนุนโดยหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ กลับเข้าสู่รายการ Top Business ในช่วงผู้นำต้องทำแบบนี้กับผมกายพลินครับ เบรกที่แล้วนะครับเราได้ทิ้งท้ายไว้ว่า บริษัทเครือข่ายจะยิ่งใหญ่ได้ไม่ได้นะครับ แผนการจ่ายผลตอบแทนคือหัวใจสำคัญไม่น้อยเลยทีเดียวครับ สำหรับบริษัทเอเชียไลฟ์นะครับจะเป็นอย่างนั้นหรือไม่ครับ วันนี้มีคำตอบแน่นอน ขณะนี้ผมนั่งอยู่กับคุณวุฒิชัยบุพศิรินะครับ และร้อยโทชัยสิทธิ์นะครับ แดงสกุล ผู้นำของบริษัทเอเชี่ยนไลฟ์จำกัดครับ จะมาให้คำตอบว่าการทำอาชีพเครือข่ายกับบริษัทเอเชี่ยนไลฟ์นะครับ รวยได้จริงหรือไม่ครับ สวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับคุณกาย
สวัสดีครับคุณกาย
ครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ครับ เดี๋ยวเริ่มต้นจากคุณวุฒิชัยก่อนดีกว่านะครับ เดิมทำอาชีพอะไรมาก่อนครับ
เดิม
ฮะ
ผมจบการบัญชีมานะครับคุณกายครับจบการบัญชีทำงานประจำมาประมาณสิบกว่าปี
ครับอ่าอ่า อืม ครับ เป็นพนักงานประจำ
นะครับเป็นพนักงานประจำมาสิบกว่าปี
อ่าครับ
ผมพูดทีไรเนี่ยออกไปบรรยายทีไรผมจะพูดว่าขอบคุณหนี้สิน
ฮะ เออเอาเป็นหนี้มาก่อนสิ
นะครับที่เกิดขึ้น มีหนี้สินมาก่อนครับผมตรงนี้นะครับ
ครับก่อนจะเข้าสู่อาชีพเครือข่ายเนี่ยเป็นยังไงฮะอยู่ดีเข้ามาได้ยังไง
ครับ ก็มีผมทำงานบัญชีใช่ไหมครับมีผมเนี่ยผมจะรู้ว่าใครได้เงินเดือนเท่าไหร่ในบริษัท
ครับ อืม รู้หมด
นะครับรู้หมดเลยนะครับมีพี่คนหนึ่งเขามีรายได้อยู่ประมาณสี่หมื่นกว่าบาท
เออ ครับ
ลาออกจากงานไปทำเครือข่าย
หมายถึงเป็นพนักงานนะ
ครับผมครับ
สี่หมื่นกว่าบาท
ครับผม
อยู่ดีลาออกไป
ครับครับผม
เออแล้วเป็นไง
เขาก็มามามาชวนผมไปทำนะครับว่าเออลองมาศึกษาดูไหมผมก็ลองเปิดใจครับที่จริงผมไม่ชอบนะครับแล้วที่ที่ผมบอกว่าลองเปิดใจก็คือหนี้สินที่ผมบอกนะครับผมมีหนี้สินอยู่แล้วไง
เออ ครับ เออ ฮะ อืม เท่าไหร่ เท่าไหร่กี่หมื่นนะตอนนั้น
นะครับประมาณเจ็ดแสนครับ
ไปทำอะไรมานั่นน่ะนี่เยอะขนาดนั้น
ก็ ก็อยากอยากมีรายได้เปิดบริษัทบ้างทำอะไรบ้างหลายอย่าง
เออ เออ อ๋อไปทำธุรกิจส่วนตัวบ้างเลยเจ๊งไปหมดเลย
ครับผมใช่ครับผม ครับเจ๊งไปหมดเลยครับ
เออ
นะครับก็เลยลองมาศึกษาดู
ครับ ครับ
ผมทำเดือนแรกนะครับเดือนแรกมีรายได้อยู่สามหมื่นเก้าคอมมิชชั่นเข้า
ครับ กับบริษัทเดิมใช่ไหมไม่ใช่เอเชียไลน์นะ
เฮ้ย ครับ ครับผมเฮ้ยมันได้จริงก็เลยแบบตัดสินใจมุ่งมั่นทำทำจริงได้จริงนะครับผมตรงนี้ก็เลยศึกษาเครือข่ายมาโดยตลอด
อ่า ครับ อืม ครับ ครับ
นะครับผมตอนนี้
อ่า ครับ แล้วในที่สุดเข้ามาร่วมกับเอเชียไลฟ์ได้ไงฮะ
อ่าเอเชียไลฟ์เนี่ยผมวิเคราะห์มาอยู่ประมาณสามเดือน
ครับ
นะครับผมวิเคราะห์มาสามเดือนเพราะมีประสบการณ์จากบริษัทเก่านะครับคือว่าบริษัทเก่านี่ทำมาเราไม่ได้วิเคราะห์
อ่า มันเป็นยังไงบริษัทเก่ามันไม่ดีหรือไง
ครับ ถามว่าดีไหมครับสิบเดือนผมรับมาสามล้านกว่าบาท
ครับแล้วออกมาทำไมได้รวยขนาดนั้นได้ไงเออ
ก็ก็ไม่ได้วิเคราะห์นะครับว่า
เออ
บริษัทนี้เป็นยังไงครับทำไปสิบเดือนเดือนที่สิบสิบเอ็ด
อ่า ครับ เจ๊งไป
เงินค่าคอมมิชชั่นไม่ได้ครับ
โอ้มาถึงตอนแรกตอนแรกๆได้
เนี่ยคือสาเหตุครับ ครับผม
พอทำไปทำมาปุ๊บแต่ว่าหลอกล่อเราตอนแรกสิงั้นน่ะ
อ่าใช่ครับผม
หลังจากนั้นมาปุ๊บไม่จ่ายคอมมิชชั่น
ใช่ครับ
แล้วก็ปิดตัวเลย
ครับผมก่อนที่จะเข้าเอเชียไลฟ์ผมก็เลยวิเคราะห์มาอยู่ประมาณสามเดือนนะครับ
อืม กลัวจะเป็นแบบนั้นอีก
ครับกลัวจะเป็นแบบนั้นอีก
ครับ
นะครับผมตอนนี้ผมกล้าฟันธงได้เลยว่าที่เอเชียไลฟ์เนี่ย
ฮะ อืม อันนี้อยู่มากี่เดือนแล้ว
มั่นคง
เอเชียไลท์เนี่ยเอเชียไลท์เนี่ย
อ่า สิบสิบเอ็ดเดือนแล้วครับผม
ก็แสดงว่ารอดแล้ว
ครับครับผม
ใช่ไหมไม่ไม่มีไม่มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาแน่นอน
ครับผม ครับไม่มีแล้วครับเพราะว่าผมวิเคราะห์มาค่อนข้างจะจะเยอะเหมือนกันนะครับผมตรงนี้
ครับ ครับ ครับมีไม่มีเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวมาคุยกับร้อยโทชัยสิทธิ์นิดนึงนะฮะนี่เป็นทหารอะไรฮะ
อ่าทหารมาเล่นรักษาพระองค์ครับ
ครับ ครับ
ครับ
หมายถึงว่าเคยเป็นทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์
ครับ
ตอนนี้ยังเป็นอยู่ไหม
ตอนนี้ลาออกมาแล้วครับ
ลาออกมาแล้วใช่ไหม
ครับ
ไม่ใช่ไปมกม็อบอะไรเขาพวกนี้ไม่มีนะ
ไม่ไม่ได้ไปครับไม่ได้ไปครับ
ไม่ได้ไปนะ ก็คือเอ้ยลาออกมาทำไมเป็นทหารมันก็ดีอยู่แล้วนะ
อืมก็บอกตรงครับคุณกายครับผมเนี่ยนะอยากมีอิสรภาพทางด้าน
ครับ อืม
เวลานะอยากมีอิสรภาพทางด้านการเงิน
อ่า ครับ
นะครับผมรับราชการมา ยี่สิบ ปี
เออ
นะครับอ่ารับราชการปีแรกยศสิบตรีนะรับเงินเดือน
ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท
โอ้
นะครับ
นิดเดียวเองนะ
อ่าแล้วก็อ่ารับราชการมาเรื่อยๆนะยศก็ขึ้นเรื่อยๆนะสิบตรีสิบโทสิบเอกนะจากสิบตรีจากสิบโทจากสิบเอกแล้วก็
ครับ อืม อืม ครับ
ร้อยตรีร้อยโทนะมาจบที่ร้อยโทก็
ครับปัจจุบันนี้ร้อยเออร้อยโทเออ
อ่ายี่สิบ ปีพอดี
ครับหมื่นกว่าบาทนะร้อยโทเนี่ย
นะฮะ อ่าสองหมื่นสองพันบาท
สองหมื่น ก็เออสองหมื่นสองหมื่นกว่าอ่า
ฮะ ครับ คิดดูแล้วกันคุณกายใช้เวลายี่สิบปี นะได้สองหมื่นกว่านะ
ได้สองหมื่นกว่า เออ
แล้วแต่ว่าผมไม่หยุดแค่นั้นนะใจผมต้องการสำเร็จมากกว่านั้น
ครับ อืม
นะฮะผมก็เลยอ่าโอเคเรารับราชการมายี่สิบปีเหลือเวลารับราชการอีกเท่าไหร่ฮะเหลือยี่สิบปี
ครับ
แต่ตอนนี้ผมสามสิบเก้า
อืมอืม
นะผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยโอ้โหถ้าเกิดเราอยู่ต่อไปเนี่ย
ฮะ
คงคงอ่า
ไม่เกินห้าหมื่นหรอกยี่สิบปีอ่ะใช่ไหมพูดถึงเออ
<laughs> ใช่ใช่ครับก็เลย
ครับ
คิดว่าอืม อ่ายิ่งยิ่งอ่ายิ่งยิ่งห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยผมมารับราชการที่
ฮะ ครับ อืม
หน่วยทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์
ครับ
นะครับซึ่งโอ้เข้าเวรวันเว้นวันเลยนะคุณกาย
อ่า อืม ครับ
แล้ววันเว้นวันเนี่ยผมแทบ ไม่ได้ทำไม่มีเวลาทำอย่างอื่นเลย
ไม่มีเวลาทำอย่างอื่นเลย ครับ
นะฮะก็เลยมานั่งคิดว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรดี
อืม
อยากหาทำธุรกิจ
ครับ
สักอย่างทำแล้วก็มองหลายๆอย่างนะครับธุรกิจหลายๆอย่างซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็โอ้โหลงทุนสูงมากใช่ไหม
อ่า ไม่ไหวนะพูดถึงไม่ไหวเออ
ผมไม่ไหวทีนี้ทำไปก็ไม่รู้ว่ามันจะเจ๊งหรือว่ามันจะรอดหรือเปล่า
เสี่ยงเกินไปเออ
ใช่ไหมครับก็เลยมองหาคิดว่าเออ เครือข่ายนี่แหละ
ครับ
นะดีที่สุดแล้วเพราะอะไรลงทุนน้อยนะความเสี่ยงก็น้อย
ฮะ อืม ฮะ
นะครับแต่ว่าสามารถที่จะ
ครับ
มีรายได้หลักแสนหลักล้านบาทได้
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับคือตอนนั้นไม่ไม่อยู่เอเชียไลฟ์นะอยู่ที่บริษัทอื่นก่อนใช่ไหมหรือที่นี่ที่แรก
ศึกษาที่บริษัทอื่นมาสามปีนะก่อนที่ตัดสินใจออกจากราชการ
สามปีอ่ะ ก็ทำเรื่อยไปอ่ะนะ
ครับทำเรื่อยไปศึกษาเรื่อยไปนะครับแต่
เออแล้วได้ไหมตอนนั้นอืม
ยังไม่ได้สำเร็จนะครับ
ครับ
แต่ด้วยความที่ผมนะเป็นโปรแกรมเมอร์
ครับ
นะผมก็เลยคิดแนวทางว่าเออทำไงเราจะ รวบรวมวิธีการทำงานของออฟไลน์ทั้งหมดเนี่ยนะมาอยู่ในออนไลน์
ครับ
นะ
อืม
ผมก็เลยคิดค้นระบบเว็บไซต์ขึ้นมานะครับก็คือเว็บไซต์
ครับ อ่า
เอเชียนไลฟ์ออนไลน์ ดอท เน็ต
ฮะ
นะครับซึ่งเป็นระบบการทำงานที่สมบูรณ์แบบผมกล้าการันตีได้เลยนะคุณกาวว่า
อืม อืม สุดยอด
โอ้สุดยอดของเมืองไทยตอนนี้อันดับหนึ่งของเมืองไทยเลยก็ว่าได้
ครับ อืมมันสุดยอดไงลองคร่าวๆให้ฟังหน่อยนะ
นะครับ อ่าสุดยอดยังไงนะครับ
มันมีรูปโป๊เยอะหรือไงตรงนั้นหรือคลิปเพียบ
<laughs> ครับคลิปเพียบฮะคลิปเพียบแต่เป็นคลิปของเรื่องของ
อ่า อ่า ความสำเร็จความสำเร็จความร่ำรวยของผู้คนพูดถึงนะอ่า
ความสำเร็จ นะฮะ ครับ คือเว็บไซต์ของผมเนี่ยจะแบ่งเป็น
ฮะ
สองส่วนนะครับส่วนแรกก็คือเป็นเว็บไซต์เชิญชวนเขาเรียกเว็บไซต์
ครับ
recruiting นะครับ
ครับ
ให้เขามาดูนะ
ครับ
ให้ให้สามารถที่จะชวนคนได้ทั่วประเทศเลยฮะ
ครับ
ใครสนใจคลิกเข้ามานะรับเว็บไซต์ฟรี
ฮะ เดี๋ยวเราจะขึ้นหน้าจอให้ให้ดู
ครับครับ
คลิกมาได้เลย
คลิกมาได้เลยครับ ดับเบิลยูดับเบิลยู
ครับ
ดับเบิลยู ดอท เอเชียนไลฟ์ออนไลน์
อ่า
ดอท เน็ต
เดี๋ยวจะขึ้นหน้าจออีกทีนะครับครับอยากให้มองนิดนึงว่าเอเชียนไลฟ์เนี่ยมีความโดดเด่นตรงไหนถึงได้ตัดสินใจเข้ามาร่วมเนี่ย
นะครับ ครับ ด้วย ผมเดินเข้ามานะผมเห็นบริษัทนะเห็นบริษัทโอ้โหบริษัทด้วยความเป็น
ครับ
บริษัทมหาชนนะในเครือของมหาชนนะฮะมีสินค้า
อืม ครับ
เป็นของตัวเองให้มีโรงงานผลิตเอง
อืม
นะครับแล้วก็ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์
ครับ
นะครับแล้วก็ระบบการบริหารจัดการอะไรต่างๆในสุดยอดมาก
ครับ
อย่างอย่างผมทำออนไลน์นะคุณกาย
ครับ
นะครับหลายๆบริษัทผมก็นำเสนอแต่ว่า เขาเขาอาจจะไม่รู้หรือว่า
เขาไม่เข้าใจบางที
ไม่เข้าใจนะไม่เข้าใจจะว่าไม่เข้าใจมากกว่านะครับ
อ่าอ่า ไม่เข้าใจอ่าอ่า
แต่ตรงนี้เขาตอบสนองเราได้หมดเลยนะ
อืม
อย่างเช่น สมาชิกเนี่ยเขาสมัครผ่านเว็บไซต์มานะครับ
ฮะ
สมัครผ่านเว็บไซต์มาสั่งซื้อสินค้าเข้ามานะครับบริษัทสามารถที่จะสั่งปริ้นสั่งปริ้นใบสมัครเนี่ยแล้วก็ใบออเดอร์สินค้าเนี่ยนะครับโดยที่ว่าเราไม่ต้องมานั่งกรอก
ครับ ฮะ อืม
นะครับสั่งปริ้นมาได้เลยแล้วก็ สมัครสมาชิกตรงนั้นเลยแล้วก็มีระบบการส่งสินค้า
ฮะ
นะผ่านระบบ อี เอ็ม เอส
อืม
นะที่สำคัญก็คือสามารถตัดบัตรเครดิตได้ด้วย
ก็คือง่ายๆนะพูดถึงไม่มีขั้นตอนอะไรยุ่งยากเลย
ฮะง่ายๆครับคุณกาย ใช่ครับ
ครับเดี๋ยวหันมาทางคุณวุฒิชัยนิดหนึ่งนะฮะ
ใช่ครับ
ครับผม
บริษัทเอเชียนไลฟ์เนี่ยคืออยู่มากี่เดือนนะสิบเอ็ดเดือน
สิบครับผมสิบสิบเอ็ดเดือนครับ
ย่างสิบเอ็ดเดือนใช่ไหมปัจจุบันนี้รายได้ถึงเดือนหนึ่งสามหมื่นได้ไหม
ครับผม อ๋อตอนนี้เลยครับเอารายได้รวมไหมครับ
อ่าตอนนี้นะ เอาเอาต่อเดือนก่อนอ่าอ่า
เอา ต่อเดือนนะครับตอนนี้เกือบสองแสนบาทแล้วครับต่อเดือนครับผมใช่ครับ
ต่อเดือนเนี่ยนะ อะไรรายได้มันจะมากขนาดนั้นทำให้แค่ไม่ถึงปี
ก็นี่ครับผมบอกว่าคือง่ายสุดคือธุรกิจเครือข่ายที่ผมบอกว่าเป็นธุรกิจที่ผมไม่ชอบแต่ตอนนี้ผมบอกเลยว่าธุรกิจนี้คือสุดยอดที่สุดเลยใช่ครับผมไม่ถอยกลับแล้วครับผมเดินหน้าลุยอย่างเดียว
เออ ครับ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมแล้วตอนนี้ ครับ นี่ใช่ไหมคือค้นพบคำตอบในตอนแรกเพื่อนที่ทำมาเป็นบัญชีอยู่ใช่ไหม
นะครับ ครับผมใช่ครับ
สี่หมื่นบาท
ครับ
ลาไปเลย
ครับผม
ตอนนี้เราค้นพบแล้วว่าของจริงมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ
เอารวมทั้งหมดดีกว่าสิบเอ็ดเดือนได้ประมาณสักเท่าไหร่
สิบเอ็ดเดือนตอนนี้มีรายได้รวมอยู่ประมาณเจ็ดแสนบาทครับ
เจ็ดแสนบาทโอ้โหไม่น้อยนะพูดถึงนะ
ครับผมเกือบแตะล้านแล้วครับผม
ไม่น้อยนะไม่น้อยนะ
นะครับ อีกสามเดือนนี้ผมตั้งเป้าไว้ว่าอ่าจะได้มีรายได้ประมาณน่าจะเกินห้าแสนบาทต่อเดือนครับครับอีกสามเดือนครับ
ครับ เออ ต่อเดือนนะ อีกสามเดือนนะ
ครับผมใช่ครับ
พูดอย่างนี้แสดงว่าแผนการตลาดของเอเชียนไลฟ์มันโดนใจสิงั้นนะ
สุดๆเลยครับตอนนี้นะครับผม
อ่า ทำยากไหมทำยากไหมต้องแนะนำคนมาทีละยี่สิบสามสิบคนไหม
อ่าถ้าถามว่าทำยากไหมอย่างที่ผมบอกว่า
อ่า ครับ
อ่าต่อเดือนเกือบสองแสนนี่ว่ายากไหมครับ
อ่า
ไม่ยากครับ
ไม่ยากนะอ่าอ่าครับ
นะครับผมไม่ยากอย่างอย่างที่บอกว่าเราหนึ่งมีความเชื่อมั่น
อ่า ครับ
และมั่นใจในตัวเองว่าเราสามารถทำได้ต้องตั้งใจด้วยนะครับผมตั้งใจอย่างที่บอกว่าทำงานประจำทุกคนตั้งใจเหมือนกันในการทำงานใช่ไหมครับ
ครับ อืม ครับ ใช่
ตรงนี้เหมือนกันครับตั้งใจสำเร็จทุกคน
ครับ
นะครับผม
คือผู้คู่ผู้ที่อยู่ก่อนเนี่ยต้องให้การแนะนำอย่างดีไม่ได้ทอดทิ้งซึ่งกันและกัน
ครับผม อ่าอย่างอย่างแผนการตลาดตอนนี้เอื้อเอื้อสุดๆตรงที่ว่า
ครับ อ่า
อ่า แมทชิ่งนะครับถ้าคุณแนะนำใครเข้ามาในธุรกิจเครือข่ายแล้วคุณช่วยให้เขามีรายได้แล้วคุณได้ด้วย
ครับ อ่า ครับ อืม
ตรงนี้ครับ
ก็มีแต่ได้กับมีแต่ได้กับได้
ใช่ครับผมมีแต่ได้กับได้ไม่มีเสีย
ที่แน่ๆนะขอเบอร์โทรหน่อยแล้วกันนะเพราะเผื่อท่านผู้ชมสนใจเลยฮะ
อ่าได้ครับผม ได้นะครับถ้าใครสนใจผมมี
ครับ อืม
หลักการง่ายๆในการทำงานนะครับแล้วก็บริษัทมีโค้ชที่ดีนะครับผมอยากรู้ว่าสูตรสูตรสำเร็จ
ครับ ครับ อ่า อ่า
อ่ามีอะไรบ้าง
ครับ
โทรหาผมได้นะครับผม
โดยตรงเลยนะ
อ่าโดยตรงเลยครับเบอร์นะครับผม
ครับอ่า ครับ
อ่าศูนย์แปดสี่นะครับสี่สามหนึ่ง
ครับ ฮะ
เจ็ดสี่หกเก้าครับผม
ครับเอาย้ำอีกสักครั้งหนึ่งย้ำอีกสักครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ ศูนย์แปดสี่สี่สามหนึ่งเจ็ดสี่หกเก้าครับผม
ครับ ครับแล้วร้อยโทชัยสิทธิ์นะฮะวิกฤตแบบนี้คนตกงานมากมายในต่างนี้นะคนเดือดร้อนทั่วทั่วทั้งประเทศเลยอาชีพคืออาชีพเครือข่ายจะเสริมรายได้ได้จริงหรือไม่ฮะ
โอ้ได้แน่นอนครับคุณกายครับ
ฮะ
ด้วยระบบ
เออ
ออนไลน์ของผมเนี่ยนะครับ
ครับ
มันตอบโจทย์ได้ทั้งหมดเลย
อืม
นะครับเพราะอะไรล่ะครับเพราะว่า ทุกอย่างเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะทำงานผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์ครับคุณกาย
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสมัครสมาชิกนะครับการสั่งซื้อสินค้านะครับแล้วก็การขยายธุรกิจออกไปนะครับเรามีเว็บไซต์
ฮะ ครับ
บริหารทีมด้วยนะครับคุณกาย
เออ
นะครับตั้งแต่ upline เนี่ยสามารถที่จะไปช่วย downline ได้ทั้งหมดเลยนะจะมองเห็นรายชื่อที่ผู้สมัครที่สมัครเข้ามาเนี่ย
อืม ครับ
สามารถที่จะเข้าไปช่วยเหลือนะเข้าไปพูดคุยนะเข้าไปให้ข้อมูลในเรื่องของ
ครับ
ผลิตภัณฑ์ในเรื่องของแผนการตลาด หรือในเรื่องของการใช้ระบบเว็บไซต์อะไรต่างๆเนี่ย
ฮะ ครับ
นะครับเราทำงานเป็นทีม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นคุณกายสมมติว่า เรารู้จัก เราเรารู้จักคนที่เชียงใหม่เงี้ย
เออ
ถามว่าถ้าเกิดเราอยู่กรุงเทพเราจะนั่งรถไปหาเขาไหม
มันก็ไม่ไหวนะมันก็ไกลเออใช่เออ
โอ้มันก็ไม่ไหวนะฮะ <laughs> ทีนี้ไปแล้วก็ไม่รู้จะเขาจะ
สมัครกับเราหรือเปล่าเอออ่า
กับเราหรือเปล่านะฮะแต่อย่างนี้นะด้วยด้วยระบบตรงนี้ครับ
ครับ
ทุกคนนะเรียนรู้ผ่านหน้าจอสมัครสมาชิกผ่านหน้าจอ
ครับ เหมือนรู้เขาเรียกเรียนรู้ซึ่งกันและกันโดยที่ไม่ต้องเดินทางไปหากัน
นะครับ ซึ่งกันและกัน ใช่ครับใช่แล้วเรามีระบบ
ครับ
training ออนไลน์ให้ด้วย
อืม
นะครับออยากรู้เรื่องอะไรเรื่องแผนการตลาดคลิกเข้ามา
ครับ
อยากรู้เรื่องสินค้าคลิกเข้ามา
ก็คืออยากรู้เรื่องอะไรชัยสิทธิ์จัดให้หมด
จัดให้หมดครับคุณกาย
ไม่มีการรังเกียจไม่มีการอะไรเลยแม้แต่นักศึกษาที่กำลังจะจบใหม่ตอนนี้อาจจะตกงานเยอะนะ
ไม่มีการรังเกียจครับ โอ้ โหเยอะเลยครับ
พวกนี้เชี่ยวชาญด้านคอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถเข้ามาร่วมได้ไหม
โอ้ ครับ เหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่นะรองรับในอนาคตผมเรียกว่าระบบการทำธุรกิจในอนาคตเลยก็ว่าได้นะครับคุณกายเพราะว่ายุคนี้นะ
เออ ครับ อ่า ครับ
อย่างคราวที่แล้วอย่างอย่างที่ผ่านมาเป็นไงคุณกายโทรศัพท์
เออ ครับ
นะเครื่องโอ้โหเบลเล่เบล่าเลยใช่ไหมเดี๋ยวนี้เป็นไงเครื่องเล็กนิดเดียวแต่
ครับ
option เพียบเลย
ใช่ใช่ใช่
ตรงนี้เหมือนกันระบบการทำงานนะมันก็จะเปลี่ยนไป
ครับ อืม ฮะ
นะครับยุคสมัยเปลี่ยนไประบบการทำงานต้องเปลี่ยนไปด้วย
ครับ
นะสำหรับคนรุ่นใหม่
ครับก็คือให้ความช่วยเหลือเต็มที่
นะครับเพราะฉะนั้น โอ้โหเต็มที่เลยครับคุณกาย
อืมครับก็ ช่วยเต็มที่หรือไม่เต็มที่เลยต้องขอเบอร์โทรหน่อยนะฮะ
ครับอ่า เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด หก
ครับ
นะครับ สาม เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ เก้า สาม
ย้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะ
นะครับศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ เก้า สาม
ครับ
แล้วก็เว็บไซต์นะครับเว็บไซต์
เอาเว็บไซต์อ่า
อ่า ดับเบิลยู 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 นะครับ เอเชียนไลฟ์ออนไลน์ ดอท เน็ต ดับเบิลยู
อ่า
ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอเชียนไลฟ์ออนไลน์ ดอท เน็ต ครับ
ครับครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ การทำอาชีพเครือข่ายนะครับรวยได้ไม่ยากจริงๆนะครับ ใครๆต้องก็พิชิตเงินล้านได้เพียงชั่วข้ามคืนครับช่วงนี้ต้องขอขอบคุณคุณวุฒิชัยบุพศิรินะครับและร้อยโทชัยสิทธิ์แดงสกุลนะครับที่ให้เกียรติร่วมรายการครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ช่วงต่อไปพบกับช่วงตลาดวิเคราะห์ครับพักครู่เดียวครับ Top Business